俺の街に落ちてんじゃねえ！
หยางเฉิน ดูเหมือนว่าลูกสาวของข้าจะชอบเจ้ามาก ข้าก็พอจะรู้ ต่อไปนี้เจ้าจะต้องอยู่ให้ห่างลูกสาวของข้า แล้วข้าหวังว่าเจ้าจะรู้จักประมาณตนเองว่าตัวเองนั้นต่ำต้อยแค่ไหนน่ะ ข้าไม่เข้าใจ ท่านหมายความว่ายังไง ก็ดี อยากให้ข้าพูดตรงไปตรงมาสินะ สถานะต้นกำเนิดและความแข็งแกร่งของเจ้านั้นมีไม่เพียงพอ เจ้าไม่คู่ควรกับยู่หยาและตระกูลของเราแม้แต่นิดเดียว ยิ่งถ้าเจ้าอยู่กับยู่หยามากเท่าไหร่ มันจะยิ่งทำลายยู่หยามากเท่านั้น โห และในความคิดของท่านจะต้องเป็นยังไงถึงจะเคียงข้างลูกสาวของท่านได้ ฮ่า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  อย่างน้อยจะต้องมีทรัพย์สินที่มากในระดับหนึ่ง มีชื่อเสียงที่ดังไปทั่วเมือง และในตระกูลจะต้องมีการสืบทอดอย่างน้อย5 ชั่วอายุคน เจ้าหนู แล้วเจ้าคิดว่าเจ้าทำตามข้อกำหนดที่ข้ากล่าวไปเมื่อครู่ได้หรือไม่ ฮึฮึ งั้นท่านก็วางใจเถอะ ภายในเมืองนี้ทั้งหมดแล้ว ไม่มีใครคู่ครอง ฮึ ไอเด็กเหลือขอ ข้าอยากจะรอดูถ้าเจ้าสามารถทำได้ หยางเฉิน เจ้าคุยอะไรกับพ่อข้างั้นเหรอ ทำไมใช้เวลานานเยี่ยงนี้ ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร รีบเข้าไปข้างในกันเถอะ จะจริงเหรอ ก็จริงนะสิ แล้วข้าจะโกหกเจ้าไปเพื่ออะไร ผู้อำนวยการสถาบัน ข้าจะประกาศกฎสำหรับการประลองในปีนี้ พวกเจ้าจะรับนี่ไปคนละอัน การประลองในปีนี้จัดขึ้นเพื่อทดสอบความสามารถของพวกเจ้าทุกคน เพื่อความอยู่รอดและพวกเจ้าทุกคนจะถูกส่งไปยังเทือกเขาออฟวอร์แบบสุ่ม สิ่งที่อยู่ในมือของพวกเจ้าคือหมายเลขโทเค็นของแต่ละคน ในขณะที่พวกเจ้าอยู่บนเทือกเขาออฟวอร์ พวกเจ้าต้องแย่งโทเค็นของแต่ละคน และถ้าคนที่มีโทเค็นมากจะมีโอกาสผ่านการแข่งขันที่มากขึ้น และผู้ที่สูญเสียโทเค็นไปทั้งหมดจะต้องออกจากการแข่งขันทันที ดูเหมือนว่าการแข่งขันนี้ไม่เพียงแต่จะต้องหลีกเลี่ยงสัตว์ แต่ยังต้องหลีกเลี่ยงคนอีกด้วย นี่เทือกเขาออฟวอร์มันอันตรายมากไม่ใช่หรอ ใช่ ข้าก็ได้ยินมาว่าสัตว์ที่อาศัยอยู่ที่นั่นมีแต่ตัวที่อยู่ในระดับที่สูงทั้งนั้น พวกเราอาจตายได้เลยก็ได้นะ ในฐานะนักสู้จะต้องเผชิญหน้ากับความตายอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว ถ้าหากไม่กล้าเผชิญหน้ากับความอันตรายเช่นนี้ พวกเจ้าก็ไม่จำเป็นต้องอยู่ในสถาบันเทียนฉิงอีกต่อไป สิ่งที่ผู้อำนวยการสถาบันกล่าวถูกต้องแล้ว หวังว่าข้าจะอยู่รอดจนถึงที่สุดนะ หยางเฉิน การแข่งนี้เป็นการแข่งส่งคนแบบสุ่ม เจ้าจะต้องมารวมกลุ่มกับข้าให้เร็วที่สุดนะ ไม่ต้องกังวล อะแฮม อะแฮม เอาล่ะ ข้าก็ได้อธิบายกฎไปเรียบร้อยแล้ว ในฐานะผู้อำนวยการสถาบัน ข้ามีอะไรจะกล่าวเพิ่มอีกสักครู่ 3 ชั่วโมงผ่านไป ยังไม่เสร็จอีกเหรอ พวกข้าไม่มีเวลามากขนาดนั้นนะท่าน พอได้แล้ว เอือ โอ้ย เอาละ เอาละ ข้าหยุดแค่นี้ก็ได้ พวกเจ้าจงจำให้ดี เวลาในการแข่งขันคือ 3 วัน เปิดใช้งานประตูเทเลพอร์ตได้ ประตูเทเลพอร์ตนั่นจะทำการสุ่มพวกเจ้าแต่ละคนไปยังสถานที่แตกต่างกัน ฉะนั้นพวกเจ้าต้องระวังเป็นพิเศษ และอย่างสุดท้าย ข้าหวังว่าพวกเจ้าทุกคนจะกลับมาอย่างปลอดภัย หลังจากที่ข้ามาเกิดใหม่ก็ถึงเวลาออกไปฝึกฝนข้างนอกแล้ว นี่ คือเทือกเขาออฟวอลงั้นเหรอ เอ๊ะ มาถึงข้าก็โชคดีฆ่าสัตว์ป่าได้ตัวหนึ่งแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า เอ๊ะ นั่นใคร ที่แท้ก็เจ้าเสือเพลิงน้อยนี่เอง แสวงหาความตายยิ่งนัก ชิ เจ้านี่แข็งแกร่งไม่เบาเลย อาจารย์หลิว นั่นใช่หยางเฉินจากคลาสของท่านหรือไม่ ดูเหมือนเขาไม่ได้อ่อนแอเลยนะ ใช่แล้ว เขาคือหยางเฉิน เป็นนักเรียนที่แข็งแกร่งที่สุดในคลาสของข้า แต่ว่าตอนนี้เขาโชคไม่ดีเอาซะเลยนะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยที่จะเอาชนะเสือเพลิงนี้ได้ง่ายๆ และอย่างน้อยที่จะเอาชนะเจ้าตัวนี้ได้อย่างต่ำก็ต้องใช้10คนแล้ว เอ๊ะ นี่มันแย่แล้ว อาจารย์กุย โปรดตามข้ามาช่วยหยางเฉินเร็ว ช้าก่อน หยางเฉินอาจจะต้านทานได้ก็ได้ ฮะ จริงเหรอ อีกครั้ง ดาบ แสงดาว ย่อ หยางเฉินทำได้จริงๆเหรอเนี่ย หืม ดูเหมือนว่าจะมีอาจารย์คอยปกป้องนักเรียนอยู่อย่างลับๆสินะ เกือบขายหน้าแล้วไหมล่ะ ถ้าหยางเฉินพบพวกเราเข้า หยางเฉินอยู่เหนือความคาดหมายของข้าตลอดจริงๆ ฮ่าฮ่าฮ่า ขอแสดงความยินดีกับอาจารย์หลิวด้วย ที่มีนักเรียนหยางเฉินอยู่ในคลาส